สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว ร้านเนื้อทอดหมูทอด ป้าหงนะคะ ที่อยู่ในศูนย์อาหารคอสโมบาซาเมืองทองธานีเนาะจริงๆร้านเนี้ยเป็นร้านเก่ามากๆแล้วนะคะ เคยอยู่ตั้งแต่สมัยตลาดร่วมใจเนาะก็คือซื้อกินมาตลอดนะคะ จริงๆชอบตัวสันนอกทอดเนาะแล้วก็ตัวเนื้อแดดเดียวของเขานะคะ แต่ว่าเขามาดังพีคๆเอ่อเพราะว่ามีคนรีวิวเศษเนื้อป้าหงนะ ช่วงที่มีคนรีวิวคือคนแน่นมาก แต่ว่าวันนี้นะคะ วันไม่รู้ว่าคนหายไปไหนนะคะ คนน้อยมากวันนี้ก็เลยได้ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอมารีวิวด้วย แล้วก็จะแวะซื้อส้มตำร้านมีโชคนะคะ ก็คืออยู่ซอยเดียวกันก็คือที่ศูนย์อาหารมันจะแบ่งแบ่งเป็นหลายๆซอยนะ ร้านมีโชคนี่ก็กินมาตลอดเหมือนกัน ห้า บาทนะคะ วันนี้สั่งเป็นก๋วยเส้นก๋วยจับยวนนะคะตำแซ่บนะคะ อันนี้คือเนื้อแดดเดียวที่ ก๋วยจับยวน เส้นก๋วยจับยวน เออตำเส้นก๋วยจับยวนนั่นแหละ มันไม่มีในเมนูแต่ว่ามันจะมีรูปภาพอยู่นะคะ
อืม เนี่ย ซอสออกมาลูก เห็นไหม อ่า